ได้ปรารภเอาไว้ว่าแท้จริงแล้วอุมมะห์ของฉันนั้นจะถูกแบ่งออกเป็นเจ็ดสิบสามจำพวกเว้นแต่ทั้งหมดจะตกลงในนรกอเวจีแต่จะมีจำพวกเดียวเท่านั้นที่จะได้ขึ้นสวรรค์และมีจำพวกเดียวเท่านั้นที่อยู่บนหนทางถูกต้อง ถึงดังนั้นการเชื่อหรือว่าการมีหลักอากีดะห์ในแต่ละ มัซฮับผมถือว่าตรงนี้
คำถามว่าคำถามครับขออนุญาตให้ถามนะครับขออนุญาตไม่ให้บรรยายธรรมนะครับผมขอเป็นคำถามครับ
ผมไม่ได้ผมไม่ผมไม่ได้บรรยายครับคำถามที่เขียนไปคือคำถามของผมเองเมื่อกี้
ครับผมครับผมนะฮะขอขอเป็นคำถามเลยครับคือคือประเด็นที่อยากรู้ขอขอให้ถามเลยครับ
นะครับ ครับผม ไม่ ครับผมแล้วอาจารย์บอกว่าชีอะห์เป็นกาเฟรเมื่อตะกี้อาจารย์พูดเต็มปากเต็มคำผมอยากถามหน่อยว่าอย่างที่ผมกล่าวเมื่อตะกี้เนี่ยว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และมูฮัมมัดคือรอซูลของพระองค์เนี่ยผมเป็นกาเฟรหรือครับการที่ผมกล่าวเช่นนี้การที่ผม ตั้งอธิษฐานหรือว่าปฏิญาณตนเช่นนี้ ผมเป็นกาเฟรหรือครับอันนั้นไม่ใช่และอีกอย่างหนึ่งการที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวเมื่อกี้และกล่าวหาว่าชีอะห์บอกว่าท่านหญิงไอชานั้นไม่ใช่มุสลิมอันนี้ผมเป็นชีอะห์นะครับผมเป็นชีอะห์ขอให้พี่น้องมุสลิมได้รับฟังไว้เลยว่าพวกเราชีอะห์ไม่เคยกล่าวหาเช่นนั้นท่านหญิงไอชาเป็นภรรยาของท่านนบีมูฮัมมัด
เอาครับครับขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษเดี๋ยวผมสรุปนิดนึงโทษโทษนะครับโทษนะครับ
ครับผม ทั้งหมดเหล่านั้นคือสิ่งที่
ให้เราพูด
หะดีษเป็นสิ่งที่กุขึ้นมาเพื่อที่จะทำลายหรือว่า ขัดขวาง ทำลายมัซฮับชีอะห์ อันนี้ผมขอปฏิเสธเลยนะครับว่าซอฮาบะห์ทุกคนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกคนคือมุสลิมทุกคนนับถืออิสลามหมดพวกเราไม่ได้ปฏิเสธบรรดาซอฮาบะห์เหล่านั้น
ครับ
พวกเราไม่ได้ปฏิเสธท่านหญิงไอชาว่าท่านไม่ใช่
เข้าใจเลยครับเข้าใจเลยครับขอขออนุญาตขออนุญาตครับคือผมผมฟังอยู่ผมฟังแป๊บเดียวผมผมฟังอยู่เอ่อเมื่อเมื่อเมื่อกี้นะครับอาจารย์มรุตไม่ได้กล่าวหา
ครับผม
คุณว่าว่าว่าคุณไม่มุสลิมแต่
กล่าวหาครับเมื่อกี้กล่าวหาอาจารย์มูริดบอกว่าชีอะห์มีความเชื่อว่าท่านหญิงไอชาไม่ใช่มุสลิม
เดี๋ยวผมฟังอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ซึ่งซึ่งผมผมผมก็บอกอยู่ตรงนี้ตรงๆว่าชีอะห์ไม่ได้กล่าวหาเช่นนั้น สิ่งที่ท่านอาจารย์กล่าวเมื่อกี้อาจจะเป็นหะดีษที่ไม่รู้ว่ารับเอามาจากไหน
นี่ผมผมกำลังชี้แจงอยู่ผมกำลังชี้แจงอยู่
ครับผม
อาจารย์มุริได้อ่านจากหนังสือไม่ได้ไม่ไม่ได้กล่าวหาว่าคุณ
ครับอุซูลกาฟีผมจำได้
ครับครับ
อาจารย์มูริดบอกว่าอาจารย์มูริดอ่านจากอุซูลกาฟี
อาจารย์ ครับฟังฟังผมก็ฟังผมครับผมกำลังชี้แจงนะครับผมฟังอยู่ทั้งสองฝ่ายนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อาจารย์อาจารย์มุริเนี่ยอ้างตามหนังสือไม่ได้กล่าวหาว่าคุณพูดเพราะว่าตอนที่อาจารย์มุริอ่านเนี่ยอ่านข้อความหนังสือและบอกหน้าหนังสือว่าหนังสือเนี่ยในหนังสือหน้าที่เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นที่อาจารย์มุริกล่าวเมื่อกี้นี่ไม่ไม่ได้พลาดพิงนะครับ
ผมขอยืนยันนะครับว่าหนังสืออุซูลกาฟีไม่ได้เขียนเช่นนั้นผมขอยืนยันครับ
เอ่อคืออย่างนี้นะครับประการแรกเริ่มนะฮะถือถือไมค์ก่อนก็ได้ฮะประการแรกเริ่ม
ครับผม ครับผมได้ครับขอบคุณครับ
เอ่อถามว่าคนที่กล่าวชาดะว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้ามุฮัมมัดเป็นรอซูลและปฏิเสธอัลกุรอานเป็นมุสลิมนะฮะเป็นมุสลิมไหมในฐานะของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ไม่เป็นนะฮะ
ผมอยากทราบว่าชีอะห์คนไหนปฏิเสธอัลกุรอานที่มีอยู่ในประเทศไทยตอนนี้
ไม่เป็นนะครับ ในอุซูลุลกาฟี
ไม่มีครับ
คุณบอกว่าไม่มีหรอกครับแต่หนังสือของคุณนี่
ผมขอยืนยันครับผมเป็นชีอะห์ผม
มิมิไม่ได้
นับถือพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานผมยอมรับพระมหาพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่ท่านอ่านอยู่ที่อยู่ในบ้านของพี่น้องประชาชนทุกคนตอนนี้ผมขอยืนยันว่ากุรอานเล่มนี้คือกุรอานที่เป็นวะฮยูมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยผ่านท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับผม
ถามว่าอุซูลุน ครับเอ่อถามชีอะห์ก็พูดอย่างนี้แหละเพราะชีอะห์มีลัทธิมีมีความเชื่อของตะกียะห์อยู่
ครับผม ครับผมเพราะผมเป็นชีอะห์
นะ คุณพูดได้เวลาคุณมาเรียกร้องกับคุณซุนนีคุณก็พูดอย่างนี้แต่ตำรา
ผมไม่ได้เรียกร้องว่าคุณซุนนีครับเพียงแต่ว่าผมผมขอแก้ตัวตรงนี้
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ขอแก้ตัวหมายถึงว่าคำพูดของท่านอาจารย์ที่กล่าวหาผมขอแก้ข้อกล่าวหาตรงนี้ว่า
เอาเอาครับ
ชีอะห์ไม่ได้ปฏิเสธอัลกุรอานที่มีอยู่ตอนนี้
อันนี้เดี๋ยวฟังฟังผมนิดหนึ่งนะ
ครับผม
ชีอะห์สิบสองอิหมัมหลักอากีดะห์ไม่เหมือนกับของซุนนีถูกไม่ถูก
ถูกต้องครับ
อ้าวแล้วจะเป็นมุสลิมได้ยังไงล่ะก็ไม่เหมือนของซุนนีแล้วอะ
แล้วใครบอกล่ะครับว่าของซุนนีถูกต้อง
อ่าเห็นไหมฮะก็ละกุมดีนกุมวลียดีนไงก็คุณชีอะห์บอกว่าคุณซุนนีไม่เหมือนกับของของคุณไม่ถูกต้องแล้วคุณจะมายุ่งอะไรกับพวกเราอะ คุณก็ดาวะของคุณไป
ผมไม่ได้บอก ผมไม่ได้บอก
ไม่ไม่ต้องตบมือนะไม่ต้องตบมือ
ผมไม่ได้บอกว่าของซุนนีไม่ถูกต้องแต่ว่าการที่คุณบอกว่าลัทธิชีอะห์สิบสองอิหมัมเนี่ยไม่เหมือนกับของซุนนีอันนั้นไม่ได้เป็นเหตุผลที่ว่าชีอะห์ผิด
ครับ มิไม่ได้ผม
ถูกครับไม่ได้เป็นเหตุผลที่ว่าชีอะห์ผิด
เขาพูดถูกเขาพูดถูก
ถูกผมกำลังจะบอกว่าอิหมัมสิบสองอิหมัมไม่ใช่มุสลิมเพราะมีความเชื่อหนึ่งสองสามสี่ห้าถามว่าผมพูดผิดตรงไหนคุณเป็นชีอะห์เรื่องของคุณจะนิกายไหนผมไม่รู้แต่ผมพูดสิบสองอิหมัมที่ปฏิเสธอัลกุรอานด่าท่านหญิงไอชะด่าซอฮาบะห์ว่าตกมุตัดในหนังสืออุซูลุนกาฟีคุณจะพูดยังไงเรื่องของคุณแต่หนังสืออูซูลุนกาฟีที่เป็นยอมรับของชีอะห์พูดอย่างนี้
ไม่ได้เป็นเหตุผลที่ว่าชีอะห์ผิด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามนิดนึงคุณอยู่คุณอยู่เป็นสองอิหม่ามไหม
ครับผม ครับผมใช่ครับชีอะห์ชีอะห์ซีเรียครับ
อ่าก็นั่นไงผมถึงบอกว่าเวลาคุณให้สลามผมไม่รับไงเพราะว่าในรัฐในความเชื่อของเราเนี่ยถือว่าไม่ใช่มุสลิมประการต่อมาในหนังสือของคุณอูซูลุนกาฟีมี
ถูกต้องครับ ถูกครับถูกแล้ว
วันนี้เนี่ยผมไม่ได้เตรียมเรื่องนี้มานะถ้าเตรียมเรื่องนี้มาหาศาลเอาเอาอุลามะของคุณมาคุยก็ได้
ผม
เราอ่า
ได้ครับเดี๋ยว
พี่น้องครับพี่น้องครับ
เราคุยกันก็ได้
ท่าน
เออ
ใช่
ท่านพร้อมเมื่อไหร่ล่ะครับท่านพร้อมเมื่อไหร่ครับ
พี่น้องครับพี่น้องครับขออนุญาตครับ
ท่านพร้อมเมื่อไหร่ครับ
ขออนุญาตแป๊บเดียวครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเชิญอุลามะของผมมาคุยกับท่านท่านพร้อมเมื่อไหร่ครับ
เออ พร้อมครับ
ท่านพร้อมเมื่อไหร่ครับ
เออ
ขอขอทราบวันเวลาเลยครับสถานที่ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดวันเวลาก่อน
ครับผม
เดี๋ยวไม่มีปฏิทินในมือนะครับ
ไม่เป็นไรครับวันนี้วันที่วันที่หนึ่งครับวันนี้วันที่หนึ่ง
เอ่อ ได้ได้ครับ
แล้ววันนี้วันที่สามสิบเอ็ดใช่ป่ะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่หนึ่ง
หนึ่งครับหนึ่งครับหนึ่งครับ พี่น้องครับเอ่อผมอธิบายที่นะครับว่า พี่น้องที่มายืนเนี่ยเขาบอกเขาเป็นซีอา
ครับผมเห็นครับ
แล้วเขาบอกว่าสมมติว่าเขาถือว่าเขากับผมเนี่ยถือปฏิทินอันเดียวกัน เขาว่าเขาเขาถือปฏิทินอันนั้นแหละ ผมก็ถือปฏิทินอันนั้นแหละแต่ของผมผมบอกว่าในวันที่หนึ่งเขาเขาเขาบอกเขาเขาวันที่สามสิบเอ็ดผมถามดีว่า มันถือปฏิทินอันเดียวกันจริงไหมนี่
<laughs>
จริงไหมพี่น้องยกยกตัวอย่างไอ้นี้ก็เหมือนกันนะครับว่าเขาบอกว่าเขา
วันนี้วันที่สามสิบวันนี้ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดมีนาครับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดมีนาผมจำวันผิดไปนะก็ขอโทษด้วยก็ถูกต้อง
ไม่ใช่นี่ผม
ใช้เป็นการยกตัวอย่าง
ผมยกตัวอย่าง
ครับผมกันนะครับ
ในทำนองเงียบครับในทำนองเดียวกันครับ
ครับผม
เขาบอกว่าเขาก็ซื้ออัลกุรอานเขาก็ซื้อสุนนะนบีอาจารย์มุริดก็บอกว่าแกก็ซื้ออัลกุรอานและซื้อสุนนะนบีแต่มันไม่ตรงกันครับ
ถูกต้องครับ ดังนั้นก็คือสรุปว่าอย่างที่ท่านอาจารย์มูริ ได้ กล่าวไปเมื่อกี้ว่าถ้าเกิดจะจัดอีกสักแมตช์ใช่ป่ะครับโดยการนำอุลามะของทางฝ่ายชีอะห์และอุลามะของทางฝ่าย
ครับ
ของท่านอาจารย์มูริดมาสักครั้งหนึ่ง
ฟังนิดนิดนึงก่อนนะนิดนึงก่อนนะครับ
ครับผม ครับผม
หน้าที่ของเราเรียกร้องให้พี่น้องซุนนะห์เนี่ยนะครับรู้ถึงกลไก หรือการบิดเบือนหรือว่าหลักคำสอนของชีอะห์พวกเราจะได้ระวัง ถ้าหากว่ากลุ่มชีอะห์ต้องการจะคุยกับเราก็ยื่นความจำนงมาเพราะเราเนี่ยเรียกร้องให้กับคุณซุนนีของเราอยู่แล้ว
ครับผม ครับผม
นะแล้วแล้วถามว่าผมถามเนี่ยยังไม่ได้ยังยังคุยจบอยู่ตรงที่ว่าอากีดะห์เราไม่เหมือนกันไงคุณก็ตอบเองถูกไหมครับในเมื่ออากีดะห์ไม่เหมือนกันอากีดะห์ไม่มีมุมนะไม่เหมือนฟิกยังมีมุมแต่เมื่ออากีดะห์ไม่เหมือนกันอันนี้เราเราถือว่าละกุมดีนกุมวะลียดีนชัดเจนถูกไหมครับ
ชัดเจนครับตรงนั้นแต่ว่า
อ่าก็แน่นอนก็ไม่
ชัดเจนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ก็จบตรงนี้นะ
โอเคครับพี่น้องตอบมาชัดเจนได้ไหมครับเพราะฉะนั้น
ชัดเจนครับ ชัด เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับชัดเจนแต่ว่าการที่ว่า
อ่าไปเขาพูด
เดี๋ยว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 
ถ้าเกิดจะมี
ให้เขาพูดให้เขาพูด
เดี๋ยวเดี๋ยว
การจัดไหมครับถ้าเกิดจะมีการจัดอย่างที่ท่านอาจารย์มูริสต้องการผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า
ให้เขาพูดก่อน ครับ
เดี๋ยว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 ขอ
นะครับผม
ขอขอเคลียร์นิดนึงพี่น้องบอกว่าเราอากีดะต่างกันชัดเจนพี่น้องรับใช่ไหมเมื่อกี้
อะไรนะครับ
อากีดะต่างกันชัดเจนพี่น้องว่ารับรับว่าชัดเจนใช่ไหม
อากีดะห์ในศาสนาอิสลามเป็น
ต่างกันชัดเจน
ไม่ไม่ได้
หนึ่งอัลลอฮ์
ไม่ใช่
ไม่
หนึ่งก็คือ
ไม่ใช่
ไม่ได้
อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้เป็นเจ้า
ไม่ใช่
นี่แล้วผมปล่อยผม
สองท่านนบีมูฮัมมัดเป็นศาสดาของพระองค์
คือคือไม่ได้ครับแต่กี้คุณคุณบอกคุณเป็นลัทธิชีอะห์ถูกไหม
ครับผม ผมไม่ใช่ลัทธิครับผมมัซฮับชีอะห์ครับ
อ่ะ มา เราไม่ยอมรับไงก็เราพวกเราไม่ยอมพวกคุณยังไม่ยอมรับเราเลยตะกี้คุณบอกเองแล้วเราจะให้คุณยอมรับทำไมอ่ะ
ครับผม ผม ผมไม่ได้ไม่ยอมรับคุณนะครับ
อ้าวก็กี้คุณยังบอกว่าพวกเรายัง
ผมผมยังบอกเลยว่าท่านอาจารย์ไม่แฟร์ท่านอาจารย์บอกว่ามัซฮับโน้นไม่ใช่มุสลิมมัซฮับนี้เป็นกาเฟรมัซฮับโน้นเป็นกาเฟร
เดี๋ยว เดี๋ยวปล่อยผม นิดหนึ่งนะ
ลัทธิโน้นเป็นกาเฟร
นิดหนึ่งนะไม่แฟร์ได้ไงเวลาคุณไปพูดของคุณก็ด่าพวกเราหนังสือคุณก็บอกว่าพวกเราตกมุรตัดเอ้าคุณจะโกหกก็หนังสืออุซูลุลคาฟี
ครับผม ไม่ครับ อุซูลุลกาฟีที่ท่านอ่าน ไม่รู้อุซูลุลกาฟีเล่มไหนแต่เล่มที่ผมเคยเรียนมาไม่มีครับผมไม่มีหะดีษแบบนั้นครับ
แล้วจะมี นี่อย่าลืมนะ หนังสือของของอิหร่านเนี่ยมีขายเรื่องอุซูลุลกาฟี
ไม่มีหะดีษแบบนั้นครับไม่มีหะดีษที่บ่งบอกว่าท่านหญิงไอชาไม่ใช่มุสลิมไม่มีครับ
เขาไม่ได้บอกตรงๆหรอกด่าท่านหญิงไอชาก็มีแล้วบอกว่ามุสลิมที่สามคนซอฮาบะห์มีแค่สามคน
แต่ท่านอาจารย์อ่านตรงๆเลยนะครับเมื่อกี้
อ่าใช่ ก็ใช่ไง
อ้าวไหนท่านอาจารย์บอกว่าไม่ได้ด่าตรงๆ
ไม่ใช่หนึ่งที่มีด่าตรงๆก็มีแล้วก็มี